สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องอัด Fishing ครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาออกหมายตกปลาคลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นการออกหมายหลังเลิกงานเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อคืนได้ทำงานเข้ากะกลางคืนนะครับผม ก็เช้านี้ก็ มาออกหมายอยู่ที่ คลองแขกนะครับผม อยู่คนละจุดนะครับผมกับ EP ที่แล้วนะครับผมห่างจากจุดเดิมมาน่าจะประมาณเกือบ2 กิโลนะครับผม ก็ผมมาถึงหมายก็ตอนนี้ 7:50 นะครับผมณเวลาตอนนี้นะครับ ก็จุดนี้ผมก็ยังไม่เคยมาลงนะครับ ก็มาลองดูครับเพราะว่าเป็นคลองเส้นเดียวกัน เพราะว่าปลาคลองนี้ไซส์กำลังสวยนะครับผมก็เลยมาลองดูนะครับผม ก็ขี่เลาะมาเรื่อยๆครับจากที่เดิมมาก็หาที่ตกนะครับผม เบิร์นมีที่ตรงนี้มันว่างนะครับ พอจอดรถได้ก็มีร่มนิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ ส่วนปลาก็มาลุ้นเอานะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ครับสำหรับเหยื่อที่ผมใช้นะครับผม ก็ผมยังใช้เป็นสูตรประหยัดนะครับผมก็จะมีลำระเบิดแล้วก็เป็นลำเปล่า อันนี้ลำมาจากต่างจังหวัดนะครับผม ก็จะแบ่งผสมนะครับผม อัตราส่วนก็1 ต่อ 1นะครับผม ครับสำหรับตะกร้อนะครับผมก็ผมยังใช้เป็นตะกร้อวิ่งชิ่งสั้นเหมือนเดิมนะครับผม เป็นตะกร้อ2 เซนนะครับ ขอเบ็ดเป็นเบอร์ 0.8 ชิโนะซองเขียวนะครับผม ชิ่งสั้นผมก็ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับชุดเกี่ยวนะครับผม ก็เป็นเม็ดโฟมเล็ก วันนี้ก็จะเกี่ยวแค่เม็ดโฟมอย่างเดียวนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการผสมเหยื่อกันเลยนะครับผม เหยื่อเหลือจาก EP ที่แล้วนะครับผมก็เหลือนิดนึงครับเดี๋ยวผสมต่อเลยครับผม นี่ก็กะๆเอานะครับผม สำหรับลำเปล่านะครับผม สูตร2นะครับคนชอบเยอะนะครับผมอันนี้เหลือนะครับผมซื้อมา น่าจะใช้หลายรอบแล้วครับน่าจะ 3-4 รอบแล้วครับผม ก็ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผสมให้หมดนะครับผม อันนี้ผมจะใส่แค่1กำมือนะครับผมจะไม่ใส่เยอะครับ นะครับประมาณนี้ครับผม ผสมเข้ากันแล้วก็ผสมน้ำหน้าหมายตกได้เลยนะครับผม ครับ เหยื่อที่ปั้นได้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เม็ดโฟมก็จะ เกี่ยวไว้ในตะกร้อนะครับผม นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายสภาพหน้าหมายก่อนลงเหยื่อชุดแรกนะครับผมก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะครับผมสภาพหมายและที่จอดรถนะครับผม ครับเริ่มจากสภาพหน้าหมายนะครับผม ก็หมายไม่โล่งนะครับผมหมายปีผักบุ้งนะครับผมยื่นมาถึงกลางน้ำนะครับผม ก็ตี ไม่เน้นตีแรงนะครับตีกลางๆนะครับผม ก็วันนี้ผมจะลงเบ็ดทั้งหมด7คันเหมือนเดิมนะครับผม ครับก็อยู่ข้าง ร่มไผ่นะครับผม ก็ช่วงเช้าก็พอหลบแดดได้นะครับตรงนี้ครับผมช่วงบ่ายก็จะร่มหน่อยครับผม ก็ที่จอดรถนะครับผม ก็จอดหลายทางนะครับผม ก็รถวิ่งสวนกันได้นะครับผม จุดนู้นหมายโล่งนะครับแต่ว่าแดดนิดนึงนะครับผมที่แรกผมว่าจะไปลงตรงนู้นอ่ะ ก็ลองดูกันนะครับผมว่าตรงนี้จะมีปลาหรือเปล่าครับผม ครับตอนนี้ก็ 8:10 น.นะครับผมก็เดี๋ยวมาทยอยลงเหยื่อหมายแรกกันเลยนะครับผมก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าจะมีแต้มมีตัวให้ตานามารับชมกันหรือเปล่าครับผม ไปตามลุ้นกันเลยครับผม ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับผม หลุดครับผมโหเสียดายครับแต้มแรกด้วยครับผม ไซส์ก็เกือบ4 นิ้วนะครับผม ครับปลานิลแต้มแรกครับผมไซส์3 นิ้วครับผมโอ้ดึงแรงครับผม ก็สถานการณ์ตอนนี้ครับเงียบนะครับผมก็ลงเหยื่อได้ชุดหนึ่งนะครับผมก็มากินเบ็ดอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับผม ก็เอาไงดีครับจะย้ายดีไหมครับ ก็ตอนนี้ 9:05 น.นะครับผมก็ถ้าย้ายก็อาจจะไปลงจุดเดิมนะครับผม จุดเดิมที่ได้ไซส์สวยๆนะครับผม ก็เวลาน้อยนะครับวันนี้ก็คือผมเลิกงานมาก็มาตกเวลาน้อยก็ มาเจอหมายที่ว่า ปลาไม่ค่อยกินจัดนะครับผม ก็เดี๋ยว ย้ายหมายกันดีกว่าครับผม ครับ ก็มาต่อกันหมายที่2นะครับหรือว่าจุดที่2นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะมี2หมายนะครับผม ก็ ตอนนี้ 9:40 น.นะครับผม ก็จะเตรียมอุปกรณ์ตกเลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเหลือน้อยนะครับผม สำหรับหมายที่2นี่ก็ผมขี่รถมาพอดีครับมีรอยนาๆเขาลงนะครับผมมีรอยลงเบ็ดนะครับผม ก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าจะมีแต้มมีตัวให้มารับชมกันหรือเปล่าครับสำหรับหมายที่2นะครับผม ก็สำหรับที่จอดรถแล้วก็หน้าหมายเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูท้ายคลิปนะครับผมก็ขออนุญาต ลงเหยื่อก่อนนะครับผม ไปครับตามลุ้นกันนะครับผม ปลาตะเพียนครับผม แต้มแรกครับผมเป็นปลากระมังนะครับผมไซส์3นิ้วครับผม ปลานิล ครับปลานิลครับผม ไซส์2นิ้วหน่อยๆครับผมเกือบ3นิ้วได้ครับ ไอเต็มครับผมปลานิลครับผม ไซส์เริ่มขยับแล้ว นี่ครับผม แต้มนี้ไซส์4นิ้วได้ครับผม เริ่มขยับขึ้นมาแล้วครับผม ลอยมาเลยครับผม นี่ครับปลานิลครับผม แต้มนี้ไซส์4นิ้วได้ครับแต้มนี้ มีไซส์ครับแต้มนี้ นี่ครับผม ไซส์5นิ้วครับผม นี่ครับไซส์ฝ่ามือได้ครับ เหมือนจะกิน2คันนะครับคันนั้นน่าจะกินเหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปเช็คสายดูก่อนนะ ครับสองแต้มติดครับผม สองรอบนะครับที่อยู่นะครับผม เสียดายนะครับ กดคันแรงอยู่แต่ไม่อยู่นะครับผม ตกหลุมก็บอก ไม่ได้ขาอ่อนนะตกหลุม ครับอีกแต้มครับผม ใส่4 นิ้วได้ครับแต้มเนี้ย ครับ กินต่อกันเลยนะครับผม ก็ไซส์เท่าๆกันนะครับผม ไซส์4 นิ้วครับผม ไซส์เท่ากันนะครับผมไซส์3 นิ้วครับ ครับตอนนี้ บ่ายโมง 5 นาทีนะครับผมก็เดี๋ยวผมถ่ายสภาพหน้าหมายและที่จอดรถให้ดูนะครับสำหรับหมายที่2นะครับผม เริ่มจากสภาพหน้าหมายนะครับผม ก็เป็นหมายไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะครับผมก็จะมีตรงนู้นก็จะเป็นผักบุ้งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพวก กิ่งไม้ครับนะครับก็พอตีได้นะครับ ปลากินช่วงกลางๆนะครับไม่ได้กิน ริมสุดนะครับผมก็ผมตีกลางๆนะครับผม ครับก็จะมีร่มเป็นต้นกล้วยนะครับผมก็พอหลบแดดได้นะครับผม ก็เป็นหมายดงต้นกล้วยนะครับผม ครับจอดรถก็ข้างทางนะครับผม ก็แอบ ชิดซ้ายไปครับผม ก็จอดได้สะดวกครับผม ก็คลองนี้ก็อยู่คลองแขกนะครับผม ก็อยู่ในโซนคลองแขกนะครับผม ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับจะมีแต้มส่งท้ายสวยๆไหมครับผม ปลาอะไรครับตัวใหญ่นะครับปลาอะไรครับ ใหญ่ครับผม ทำไมดี โอ้เสียดายครับผม หลุดครับ โอ้ที่ตักอยู่หลังรถนะครับผมว่าจะดึงขึ้นเลยนะครับผมโอ้เสียดายครับ ผมมีไซส์5 นิ้วขึ้นเลยครับ แต้มปลอบใจครับผม ไซส์3 นิ้วครับโอ้ เสียดายครับ ตัวที่หลุด ก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาแก้มือใหม่ครับผม ก็ประมาทเองครับ ก็ผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงาน ของวันนี้เลยนะครับผม ก็เมื่อเช้านี้ผมไปลงที่จุดแรกนะครับผม น่าจะประมาณ8 โมงหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปลานะครับ ได้ปลาแค่แต้มเดียวนะครับ ผม ก็แล้วก็เงียบนะครับ ผมน้ำก็น้ำตื้นๆนะครับ ผมส่วนมากก็จะเป็นปลาเล็กกวนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจย้ายนะครับ ผม ก็ตกอยู่จุดแรกก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบชั่วโมงครึ่งได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจย้ายนะครับ ผม ก็มาถึงจุดที่สองนะครับ จุดที่สองก็ลงเหยื่อชุดแรก ลงเหยื่อไม้แรกไปก็9:45นะครับ ผม ที่ผมตีเหยื่อชุดแรกไปนะครับ ผม ก็หมายสองก็ไม่เหงานะครับ กินเรื่อยๆนะครับ ผม ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมง 40นะครับ ผม ก็ใช้เวลาตกก็ไม่นานนะครับ ผม9:45ถึงบ่ายโมง 40นะครับ ผม ปลาก็มีไซส์ที่สวยนะครับ ผมก็จะมี แต้มหนึ่งที่ทำหลุดไปนะครับโอ้โหนั้นไซส์สวยเลยครับ ผม ก็น่าจะมี5 นิ้วขึ้นนะครับ ผมก็ตัดสินใจว่าจะยกขึ้นนะครับเพราะว่าสวิงผมไม่ได้เอามาเตรียมไว้สวิงอยู่หลังรถนะครับ ผม ก็ประมาทเองครับ ผม ก็ไม่ได้เตรียมสวิงไว้ ก็เดี๋ยวมาสรุปผลงานปลารวมกันเลยนะครับ ว่า จะได้กี่แต้มนะครับ ผม ครับ ก็มีแต่ไซส์สวยๆนะครับผมไซส์3 นิ้วไซส์4 นิ้วขึ้นนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ ครับสำหรับผลงานปลารวมนะครับผม ปลานิล เหมือนจะเริ่มโตแล้วนะครับ มีแต่ไซส์นี้นะครับผมมีแต่ไซส์3 นิ้วกับ4 นิ้วนะครับผม ก็น่าจะได้ประมาณเกือบ20 แต้มอยู่นะครับผม ก็พอได้กับข้าวครับสำหรับหมายที่สองครับผม ก็ผลงานปลารวมก็ประมาณนี้ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปตกปลาบางน้อยคลิปหน้าผมก็จะไปทำคลิปที่ไหน หรือว่าจะตกปลาที่ไหนก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่วงนี้ด้วยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมก็แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปครับผม